Bad girls like you.
เริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกมือขวานะครับจะสะบัดขึ้นมือซ้ายนะครับจะอยู่ระดับอกนะและเน้นเก็บอกนะครับผมให้เราก้าวขวาก่อนเลยนะครับเริ่มที่จังหวะที่และ 1และชิดต่อเลยครับผมสะบัดและ 2และก้าวขาซ้ายไปด้านหน้านะครับเปิดเข่าเล็กน้อยมือสะบัดไปด้านหน้าด้วยนะครับที่และ 3และ 4 2 ครั้งนะครับจากนั้นยกขาขวาขึ้นนะครับมือเก็บเร็วที่และจากนั้นสะบัดไปทางด้านขวานะครับหันขวาย่ำขาขวารัวๆเปิดเข่าเหมือนเดิมที่ 5 และ 6และเก็บแขนทั้งสองข้างนะครับย่ำขาขวาเลยที่ 7 ยกเข่าซ้ายซ้ำที่และ 8และวางซ้ายครับผมที่และก้าวขาขวาไปทางด้านซ้ายนะครับพร้อมกับกอดอกที่ 1และหมุนสะโพกช้าครับผมที่ 2และหมุนเร็ว 3 4จากนั้นครับผมเดินฟรี 5 6และย่อลงเงยหน้าขึ้นนะครับดันมือออกทั้งสองข้างที่ 7และชูมือเร็วครับผมที่ 8จากนั้นครับผมสะบัดมือลงและย่ำขารัวๆเลยนะครับขวาซ้ายสลับกันที่ 1และ 2และมือขึ้นต่อเลย 3และ 4และนะครับมือชี้ด้วยนะจากนั้นก้าวขาขวานะครับไปทางด้านซ้ายและกดมือขวาลงนะครับที่ 5และสลับครับผมไปทางด้านหลังที่ 6ขาขวาอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะ 7และ 8และให้ปัดมือขวานะครับถอยหลังก้าวขวาเลยที่ 1สลับซ้าย 2และช้อนสะโพกขวาขึ้นครับ 3มือจับต้นขานะซ้าย 4และสะบัดมือขวาครับผมที่ 5ซ้ายชิดนะครับโพส6ไปทางด้านขวานะครับและสะบัดมือซ้ายครับผมที่ 7และขาขวาเตะเลยครับที่ 8และลง 1มือลูบต้นขานะครับ ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ครับผมลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7 9ขวาเลย 1ชิด2สะบัด3 4เร็ว5 6เก็บ 7และ 8หันซ้าย 1 2เร็ว 3 4เดิน 5 6ย่อ 7ขึ้น 8และเดิน 1และ 2มือมา 3 4สะบัดลง 5หลัง 6 7และ 8ถอย 1 2ช้อนสะโพกและ 4ปัด 5 ด6ปัด7เตะ8ลง1เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งให้เห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย โอเคครับผมนับเลย6 7 9ขวาอก1ชิด2ปัด3และ4ขวา5และ6เก็บ7และ8หันซ้าย1 2สะโพกเร็ว3 4เดิน5 6ย่อ7ขึ้น8ย่ำ1และ2มือ3 4ขึ้นหน้า5และ6 7และ8ปัดขวา1 2สะโพก3 4ปัด5หยุด6ปัด7เตะ8ลง1เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างมาอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับให้ทุกคนได้ลองเต้นกันดูนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นไม่ได้เต้นไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้